สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะฮะผมจะมา คุยเรื่อง rate กันนะฮะ rate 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 โจมตีนะครับ เพราะว่าผมจะทดลองกับ หุ่นไล่กาตรงนี้นะครับ ผมจะเอาแค่ตัวเดียวโดยที่ไม่ buff เลยนะฮะเอาคือแบบตัวเดียวๆเลยไม่ buff นะฮะก็คือเป็นล้อนะครับก็เป็น Grandmaster เวลสองนะครับก็ rate โจมตีอยู่ที่เจ็ดสิบสี่นะฮะถ้า buff ก็เป็นเจ็ดสิบห้าโอเคงั้นผมจะใช้ buff นะ แล้วมาลองมาลองดูกันนะครับว่าถ้า หุ่นและกาตัวนี้นะฮะ rate แปดสิบห้านะครับ ผมจะโจมตีเข้าไหมนะฮะ ดูนะ โอเคก็คือปกตินะฮะเดี๋ยวให้ เอช พี ของหุ่นไล่กาก็คือ หนึ่งพัน เท่านะครับ โอเคมาแล้วนะฮะผมก็ rate เจ็ดสิบห้านะครับ หุ่นไล่กา rate ที่แปดสิบห้านะครับฉะนั้น ห่างกันสิบ rate ดูนะครับว่าผมจะยิงโดนไหม เห็นไหมครับว่ามีโอกาสที่จะยิงไม่โดนนะครับ และถึงโดนก็เข้าเบาด้วยถ้าไม่ติดคิ โอเค จำไว้นะครับว่าถ้า rate ยิ่งห่างกันเท่าไหร่ยิ่งมากประมาณเนี่ยสิบ สิบเท่าเนี่ยไม่ใช่ดิเรียกว่าสิบห่างจากตัวตัวเราสิบอะของผมเจ็ดห้า rate ป้องกันของเจ้าหุ่นฟางนี่แปดสิบห้าใช่ไหมฮะ โอกาสที่จะยิงโดน ก็มีโอกาสที่พลาดก็มีนะครับ เห็นไหมฮะยิงโดนไปสองฮิตยิงพลาดไปสามฮิตเงี้ย เห็นไหมฮะ แล้วถ้าหุ่นฟางตัวนี้ล่ะ rate เท่ากับผมล่ะเป็นยังไงบ้างมาดูกันนะครับ rate นะฮะก็จะให้อยู่ที่เจ็ดสิบห้าเท่ากันกับผมนะ ดูนะครับ เข้าเนื้อเน้นๆฮะ เข้าทุกดอกแล้วก็ damage ก็คือเป็นแสนเหมือนกันนะครับ สี่ล้านนะครับสี่ล้าน อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ กับ rate ที่ห่างกว่าผม สิบนะฮะห่างกันสิบ rate นะครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง โดยใช้ skill เดียวกันนะครับแล้วก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน ทำไมถึงผมอธิบายเรื่อง rate ใช่ไหมฮะก็เดี๋ยวจะเข้าใจผมแน่ๆถ้าผมถ้าผมพูดจนจบนะครับ โอเคเดี๋ยวผม refresh my ให้กับตัวเดิมก่อน โอเค ลองดูนะ skill เดิมนะโอกาสที่จะยิงโดนโดนไหม เห็นไหมฮะ rate ห่างกันสิบพลังโจมตีก็จะเบาลงด้วย เมื่อกี้ผมตีไปสี่ล้านใช่ไหมอันนี้คือรอบนี้แค่สี่แสนเอง โอเคอย่างนั้นมาดูใหม่นะครับรอบนี้นะ rate ของ หุ่นไล่ไล่กาหุ่นหุ่นฟางเนี่ยแปดสิบห้าใช่ไหมฮะถ้าผมให้ buff scout เนี่ย buff ให้ผมหนึ่ง rate นะครับโดยใช้ buff shooting นะครับ โอเค ตอนนี้คือ ลอสผมนะฮะ rate เจ็ดสิบหกนะ เพิ่มมาหนึ่งจาก buff shooting นะครับ เพราะว่าผมใส่แหวนนะครับ สองวงก็จะจะได้ rate โจมตีหนึ่งนะฮะ มาดูกันนะครับว่า จะแรงหรือว่า จะเบานะครับ เพราะว่าตอนเนี้ย ผมกับเจ้าตัวหุ่นฟางเนี่ย rate ห่างกันแค่เก้านะ มาดูนะครับว่าถ้า rate ห่างกันเก้าเนี่ย damage จะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับ โอเค รอสักครู่นะฮะ สักครู่ โอเค ได้แล้วนะครับ ดูนะ ไม่โดน เพราะว่า rate มันห่างกันกันเกินไปจริงๆนะฮะ จริงๆแล้วควรที่จะ rate ควรที่จะห่างกันประมาณไม่เกิน สามถึงห้า นะ ผมว่ากำลังดีนะครับ ถ้า rate ถ้า rate ห่างกันสิบแบบเก้าสิบ เจ็ด แปด เก้าสิบขึ้นไปเนี่ย โอกาสที่จะใช้ skill โดนนั้นน้อยมากเลย แถม cooldown ของ skill ก็นานอีกนะครับ อันนี้แล้วแต่อาชีพนะ อ่ะ งั้นดูดูรอบนะ ห้าแสนนะฮะ rate ห่างกันเก้า damage เพิ่มมาอีกแสนหนึ่ง ด้วยผลจากอ่า buff shooting นะครับ ก็คือ rate บวกหนึ่งนะครับ แล้วก็ความ แล้วก็ เสริมกับ ความแรงของ buff ด้วยนะฮะ ก็คือเอ่อ shooting attack ก็คือ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฉะนั้น มันห่างกันพอสมควรเลย เดี๋ยวรอบนี้เรามาดูนะครับว่าถ้า rate ผมมาเท่ากันนะครับ ไม่ใช่สิ ถ้า rate ผมมากกว่า เจ้าตัวเนี้ยหนึ่งนะฮะ เราจะแรงขึ้นไหม แต่ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวผมจะ test กับ rate เท่ากันก่อนอีกรอบหนึ่งก่อนนะฮะ อันนี้ตอนนี้ rate เท่ากันนะ แล้วตอนเนี้ยผมอะ rate เจ็ดสิบหก
เก้าสาม
นะเอาใหม่ฮะ เอา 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 rate เจ็ดสิบหกเท่ากันดีกว่า โอเค ตอนนี้คือ rate rate เจ็ดสิบหกนะ อันนี้คือ rate เท่ากันโดยใช้ buff นะฮะ buff ของ scout นะ buff shooting นะครับ เมื่อกี้สี่ล้าน รอบนี้ห้าล้าน ห้าล้านสาม ถือว่า buff scout นี่คือแรงมาพอสมควรนะฮะ แล้วรอบนี้ผมจะให้มัน rate น้อยกว่าผมหนึ่งนะครับ มาดูนะฮะว่าถ้า rate ผมมามากกว่าศัตรูอ่ะ จะเป็นยังไงบ้างนะฮะ โอเค รอบนี้คือคือหุ่นฟาง rate เจ็ดสิบห้านะครับ ผม rate เจ็ดสิบหกนะ มาดู skill เดียวกันนะครับว่าเราแรงขึ้นไหม ถ้า rate ห่างกันหนึ่งคือเรามากกว่าหนึ่งนะ
ฮะ
โอเคมาดูกัน
เอาเท่าไหร่
เห็นไหมครับ เมื่อกี้ประมาณห้าล้านกว่าๆเนาะ อันนี้มันขึ้นมาห้าล้านเก้าคือหนึ่ง rate เนี่ยเพิ่ม damage ได้เยอะมากนะครับ ผมบอกไว้ก่อนเลย แล้วถ้าเรามากกว่าศัตรูห้า rate ล่ะ มาดูกันนะครับ เมื่อกี้ห้าล้านเก้าเนาะ เมื่อกี้ห้าล้านเก้า โอเค ผมติ๊กแค่นี้พอ รอบนี้ผมจะให้เขาอะ rate ลดลงก็คือประมาณ เจ็ดสิบเอ็ด พอนะครับ แต่อันนี้คือคิดโดยที่ว่าไม่มี defense นะ แค่ผมจะพูดแค่เรื่อง rate เท่านั้น เรื่อง defense เดี๋ยวค่อยพูดกันแบบครั้งหน้านะ เพราะว่าผมหาข้อมูลก่อน โอเค เดี๋ยวเรามาโอ้ refresh มาไม่ได้ ทำไมผมถึงไม่เอาตัวสองยิงใช่ไหมครับ เพราะว่าตัวสองเนี่ยยัง ยังอ่อนกว่าตัวหนึ่งเล็กน้อยครับ เดี๋ยวมารอดูนะครับ เมื่อกี้ห้าล้านเก้า ห้าเก้าศูนย์ศูนย์ อ่ะ ผมห้าเก้าพอผมไม่นับเศษนะ รอบนี้คือหุ่นฟางนะครับ rate อยู่ที่เจ็ดสิบเอ็ด ส่วนผมนั้น rate อยู่ที่เจ็ดสิบหกนะฮะ เอ ที เค ให้เราเอาค่า เอ ที เค ของเรานะครับ diff เอ่อ เอ ที เค rate นะครับ หักล้างกับ diff rate ของศัตรูนะฮะ ก็นับเอาว่าเราห่างกับเขาเท่าไหร่นะครับ โอเค มา ตอนนี้ห่างกันอยู่ที่ประมาณห้า rate นะครับ skill เดียวพอเลยต้องให้รู้เรื่อง นี่คือสิบสองล้านนะฮะ rate ห่างกันห้า rate คือเรามากกว่าศัตรูห้า rate คือ damage ได้สิบสองล้าน เห็นไหมฮะว่าความแตกต่างของ rate เนี่ยมันมีประโยชน์มาก แล้วก็ยิ่งเรา rate มากกว่าเกราะของของศัตรูเมื่อไหร่ เราจะยิ่งยิงเข้าเนื้อแบบเน้นๆเลยนะ โอเค แล้วผมจะลอง test ให้ดู อ่ารอบนี้นะครับผมจะให้เจ้าหุ่นฟางเนี่ย เป็น เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง เป็นปีศาจนะฮะ เป็นปีศาจเลย demon นะฮะ เลยอยู่ที่เจ็ดสิบเอ็ดแล้วกัน เพราะว่าสุดส่วนใหญ่ศัตรูก็จะ rate ประมาณนี้นะครับ อันนี้จะไม่ buff อะไรเลยนะฮะ ก็คือเหมือนเดิมคือ buff shooting นะครับ มาดูกันนะครับว่า damage จะแรงขนาดไหน อันนี้ก็คือ skill แรกนะครับ skill แรก สิบเก้าล้าน เพราะว่าวันวันที่ผมไปลงเอ่อกับกับน้องครับศัตรูเขาเป็นปีศาจคือยิงทีเดียวสี่สิบล้าน ผมคิดว่าเอ้ยผมตาฝาดไปหรือเปล่า หรือว่าแค่สี่ล้าน นี่ก็เท่าไหร่เนี่ย สิบห้าล้านใช่ไหม สิบห้าล้าน อันนี้ damage เท่าไหร่ skill แรก สิบสองล้าน ผมยิงไปเข้าทั้งหมดอ่ะก็คือ สิบห้าล้านนะครับ อันนี้คือไม่ได้กด buff สเตียรอยนะฮะ ไม่ได้กด buff สเตียรอยพินหรืออะไรก็ตาม ได้แค่ buff shooting เท่านั้นนะครับ นะ เดี๋ยวผมจะลอง full buff ดู full buff โดยที่ว่ากด pin ด้วยนะฮะ ถ้ากด pin แล้วใช่ไหมฮะ ผม rate ก็จะเพิ่มอีกหนึ่งนะครับ เห็นไหมฮะ เจ็ดสิบเจ็ด damage ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ โดยรอบนี้นะครับ ผมจะ full buff ไม่ให้ full buff สิฮะเรียกว่าสอง สอง buff ดีกว่าเนาะโอเค แต่ส่วน buff สองของ เรามาลอง buff สองของของเอ่อลอสด้วยนะครับ เด็กเขาก็ไม่เพิ่มนะฮะเขาแค่เพิ่มพลังโจมตีเฉยๆตอนนี้ damage เป็น หมื่นเจ็ดพัน นะครับ หมื่นเจ็ดพัน ลอง skill แรกดูตอนแรกอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะ สิบสองล้านนะครับ อันนี้ยี่สิบสี่ล้าน ยี่สิบสี่ล้านแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูท่าที่ห้าของลอสกันฮะก็คือท่าที่แรงที่สุดนั่นเอง สามสิบเอ็ดล้าน โอเค อันนี้คือ damage ห่างกันแค่ห้า rate เท่านั้นนะครับ อ่างั้นเราเรามาลองดูห่างกับผมประมาณสิบ rate สิบ rate นะฮะ ถ้าสิบ rate ก็คือตอนนี้ผม rate เท่าไหร่นะ damage เจ็ดสิบเจ็ดใช่ไหมก็น่าจะเป็นหกสิบเจ็ดเนาะโอเคมามาสร้างกัน อันนี้ห่างกันสิบ rate นะ เจ็ดสิบเจ็ดกับหกสิบเจ็ดนะครับอันนี้คือหกสิบเจ็ดนะฮะวิธีการดูข้อมูลของศัตรูหรือตัวละครก็คือกด alternate คลิกขวานะฮะ เอาตัวดาบไปชี้ที่ศัตรูด้วยนะครับถึงจะเห็นข้อมูลนะครับประมาณนั้น มาอันนี้คือหกสิบเจ็ดผมเจ็ดสิบหกดูนะครับว่าท่าแรกผมจะแรงขนาดไหน ยี่สิบสี่ล้าน โอเคยี่สิบสี่ล้านนะ แล้วสักครู่นะฮะ ท่าแรกยี่สิบสี่ล้าน ท่าสอง มาดูท่าที่สุดท้ายกัน สามสิบเอ็ดล้าน โอเค ระหว่างอ่าห้า rate กับสิบ rate ต่างกันเนี่ย damage แทบจะไม่แตกต่างเลยใช่ไหมครับเห็นไหม นั่นแหละครับเพราะว่า ต่อให้หุ่นฟางเนี่ยเขา rate เป็นศูนย์ดูนะ rate เป็นศูนย์เลยดีกว่าจะได้รู้เลย ขอบอกก่อนนะครับว่าตัวหุ่นฟางเนี่ยไม่มี defense นะครับเพราะว่าผมตั้งให้ไม่มี defense จะให้ดูแค่ rate เท่านั้นนะเดี๋ยวสับสนว่าพี่ไม่ตั้ง rate หรอแล้วพี่จะไม่ตั้ง defense แล้วพี่จะรู้ได้ไงอะไรเงี้ยผมจะให้ดูแค่ rate แค่นั้นเองเพราะว่าถ้าห่างกันสิบ rate อ่ะมันยิงก็ไม่โดนแล้วนะครับ บางคนเนี่ยเก่งกันมากเลยนะแต่ละคนอ่ะ เห็นแบบว่าตีบวกสูงบวกเจ็ดบวกแปดบวกเก้าเกาะเนี่ยคือบางคนก็ยิงไม่โดนแล้วนะนั่นแหละฮะ อันนี้ห่างกันสิบ rate อันนี้อันนี้คือห่างกันแบบ เออเท่าไหร่นะ เจ็ดสิบเจ็ดสิบหก rate เลยนะ ดูนะครับ ยี่สิบสี่ล้าน ไม่ค่อยแตกต่างเลยใช่ไหมฮะ โอเคมาดูท่าไม้ตายกัน ท่าไม้ตายสามสิบเอ็ดล้านเห็นไหมฮะว่า def อ่ะ จริงๆมันห่างกันแค่ห้าเนี่ย มันก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะถ้าห่างสิบ rate แทบจะแบบยิงไม่โดนเขาเลยนะ สมมุติถ้าถ้าตัวหุ่นฟางเนี่ย defense อยู่ที่ rate อยู่ที่ประมาณแปดสิบหกผมอยู่ที่ ห่างสิบ rate อ่ะผมยิงหุ่นฟางโดนแต่โดนแล้วเข้าเบาก็คือเขาก็ถึกอ่ะ และแถมยิงโอกาสยิงก็ไม่โดนก็ก็สูงด้วย แต่ถ้าเขาห่างกันห้า rate อ่ะ ก็พอที่เราเราก็พอที่ทำ damage เขาได้เหมือนกันนะฮะ เอาที่ดีนะครับ คือเราควรที่จะ rate มากกว่าศัตรูประมาณ สองถึงสาม rate กำลังดีที่สุดนะฮะ แล้วก็อย่า อย่าต่ำเกินไปนะครับ อ่ะ เอางี้ผมต้องลองอีกรอบหนึ่งก็คือ รอบนี้ผม เจ็ดสิบเจ็ด นะ ผมจะให้ศัตรูเนี่ย rate เจ็ดสิบสาม นะครับ ต่างผมสาม rate เรามาดูกันนะครับว่า ยี่สิบ ยี่สิบสี่ ล้านกับ สามสิบเอ็ด ล้านเนี่ย ถ้าห่างกันสาม rate เนี่ย โดยที่ศัตรูอ่ะ เขาจะลดเบาไหม ดูนะฮะ ก็คือ เจ็ดสิบ rate การป้องกัน เจ็ดสิบสาม โอเค ดูนะครับ skill แรก ยี่สิบสอง ล้าน แทบจะไม่แตกต่างกับห้า rate เลยเห็นไหมฮะ ห่างกันประมาณเกือบ สองแสน damage ก็ถือว่าเยอะนะ เยอะจริงๆ เราดูถ้าไม่ตาย เมื่อกี้ ยี่สิบสอง ล้าน อันนี้ ยี่สิบเก้า ล้าน ห่างจาก ห้า rate ประมาณ เอ่อ สอง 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 ประมาณ สอง ล้านไหม สอง ล้าน ไม่ใช่สิ ประมาณ ล้านนิดๆนะครับ แต่ถ้าเป็นท่าไม่ตายเนี่ยก็ห่างกันประมาณเกือบ สอง ล้าน นั่นแหละครับ ข้อแตกต่างระหว่าง rate นะครับ อันนี้พอเข้าใจเรื่อง rate แล้วใช่ไหมครับ ฉะนั้นเรามาดู เรื่อง defense ต่อนะครับ ถ้าศัตรู rate เท่าผมเลยก็คือ อ่ะ เดี๋ยวนะเท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมจะ full buff full buff ของ scout ด้วย ถ้าศัตรู rate เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ศัตรู rate เจ็ดสิบเจ็ด defense ร้อยห้าสิบ นะฮะ ส่วนใหญ่คนเราจะ defense เท่าไหร่ผมดูของผมก่อน เอ่อ defense สองร้อยสี่สิบเอ็ด แล้วกัน เพราะว่าผมใส่ของ สามสิบห้า ก็ defense น่าจะเท่าๆกันเนาะ ก็ สองร้อย สองร้อย สองร้อยสี่สิบ แล้วกัน แล้วเขาเป็นมนุษย์ด้วยดีกว่า เอาไปเขาเป็นมนุษย์นะฮะ เพราะว่าปืนผมมันยิงปีศาจแรง เอาให้เขาเป็นมนุษย์ดีกว่า เราจะได้รู้ว่า มันห่างกันเท่าไหร่นะฮะ เอาเขาเป็นมนุษย์ นี่คือหุ่นทดลองนะครับ ตัว เป็นมนุษย์นะฮะ Heavy Armor นะครับ เป็นมนุษย์นะครับ แล้วก็ rate อยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด rate ป้องกันนะครับ ไม่ต้องไปคิด rate defense เอ้ย rate เอ ที เค นะฮะ เอาแค่ rate defense นะครับ เจ็ดสิบเจ็ด แล้วก็พลังป้องกัน สองร้อยสี่สิบ นะฮะ ดูนะว่าผมจะยิงแรงขนาดไหน โอเค buff ก่อนนะ โอเค มาดูกัน เจ็ดล้าน โอเค เจ็ดล้านนะ อันนี้คือท่าแรกนะครับ เราดูท่าไม้ตายกัน โอกาสที่ไม่โดนก็มี นะครับ เห็นไหม ฉะนั้นเนี่ย เมื่อ rate เท่ากันหรือ rate ที่ห่างจากศัตรู rate ศัตรูมากกว่าเราเนี่ย โอกาสที่จะไม่โดนก็มีนะครับ แล้วถ้าศัตรูห่างกว่าเราประมาณ หนึ่งถึงสอง สาม rate เนี่ย ศัตรูก็จะยิ่งเบาลงด้วยนะฮะ โอเค มาเดี๋ยวลองทำให้ตายใหม่อีกรอบนะฮะ เมื่อกี้หรือว่าผมคลิกเป้าผิดก็ไม่รู้ อ่ะ ลองท่าแรกก่อนนะ โอเค อันนี้ประมาณห้าล้านนะครับ ห้าล้าน ลองดูท่านี้ ถ้าไม่ตาย เปี้ยง สิบสองล้าน เห็นไหมฮะว่าถ้า defense ไม่มีกับ defense มีเนี่ย มันแตกต่างกันเยอะมาก คือฉะนั้นอ่ะ พยายามหา defense นะครับ ใส่ตัวเองบ้าง อย่างเช่น ออฟ อย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวนะ รองเท้านี่ ถุงมือนะฮะ defense แปด นะครับ defense สิบ อย่างนี้นะฮะ ก็คือหา defense ให้ตัวเองให้เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็ rate ควรที่จะห่างจากศัตรูให้มากนะครับ ถ้าเรามี rate ป้องกันที่มากกว่าศัตรู ศัตรูก็จะยิงเราไม่โดนเหมือนกัน แล้วก็จะเราจะถึกด้วยนะครับ แต่ถ้าเมื่อไรศัตรูอ่ะมากกว่าเรา ศัตรูคนเนี้ยไอตัวฟางเนี่ยคุณ เอ ที เค เขามากกว่า def rate เราเข้าเนื้อเน้นๆเลยนะฮะ ยิ่งถ้าเขามีออฟมนุษย์เนี่ยนะ คือแบบว่านัดเดียวก็คือนอนยิ้มเลย ฉะนั้นเรื่อง rate การห่างกับ rate เนี่ยสำคัญมากนะคะ ทางที่ดีถ้าเราถ้าเราเป็น player เราจะฆ่าเขาอะเราเราควรที่จะดูข้อมูลเขาก่อนนะ ว่าเขา rate เท่าไหร่นะครับ ถ้าเขา rate หนามากก็ไม่ควรไปยุ่งกับเขา เพราะว่าเขาจะเอาเราตายแทนมากกว่านะครับ แต่ถ้าเราอยากเราอยากเปรี้ยวอ่ะก็ลองดูได้ครับว่าคุณยิงเขาไม่เข้าหรอก ต่อให้เข้าเลือดเขาแทบจะไม่ลดเลย เพราะว่าต่อให้เข้าเต็มที่ก็เต็มที่ก็ประมาณเท่าไหร่นะ เลือดอาจจะหายไปแค่หมื่นสองหมื่นทั้งที่เลือดเขาเป็นแสน เขาแค่เขาแค่กดยาปั๊มขวดละแปดพันสองทีก็เต็มแล้ว ฉะนั้นเจอคนที่เก่งกว่าก็หนีนะไม่ต้องไม่ต้องไปเสีย ไม่ต้องไปสู้เขาหรอกครับ ประมาณนี้สำหรับเรื่อง rate ก็พอจะเข้าใจแล้วนะครับ ว่าเราควรที่จะ rate มากกว่าศัตรูประมาณสาม rate ถึงห้า rate กำลังดีนะฮะหนึ่ง สอง สาม rate ก็ได้หนึ่งถึงห้า rate ดีกว่ากำลังดี อย่า rate น้อยกว่าศัตรูนะครับ เพราะว่าโอกาสที่ยิง miss ก็มียิงเข้าน้อยก็ใช่ครับ ประมาณนั้นสำหรับเรื่อง rate ก็น่าจะเพียงพอข้อมูลเล็กๆน้อยๆแล้วนะครับ ต่อไปต่อไปก็เดี๋ยวจะมีอะไรมาคือจริงๆก็อยากจะแนะนำเยอะนะ แต่เอาเป็นหัวข้อดีกว่าจะได้เข้าใจนะครับ ส่วนเรื่องของเวทมนต์เนี่ย เราจะยิงเวทมนต์เข้าไม่เข้านี่คือ ของเรานี่คือเป็นแบบเนื้อเน้นๆ คือเราใช้แบบกระสุนแบบเหมือน melee ที่แบบยิงเข้าเน้นๆเลย ฉะนั้นใครที่ป้องกันเวทเวทเข้ามาเนี่ยก็โดนโดนกระแทกกันแหละ แต่ถ้าเราใช้เวทมนต์ยิงกับเวทมนต์คือถ้าเขาแบบพลังป้องกันของเวทมนต์เยอะเราก็เข้าเบาเหมือนกันนะ อย่างที่ผมลองกับตัวปืนของ Lady Rachel นะครับ กับตัว Superior Barrel แบบนี้นะครับ ตัวปืนเอาไว้ยิงพวกเวทมนต์เข้านะฮะ เวทมนต์ยิงเราก็เข้าเหมือนกัน แต่ถ้าเวทมนต์ยิงเวทมนต์มันก็เบาลง แต่ถ้าเอาปืนเราไปยิงพวกเอ่อ fighter เกราะหนัก หรือพวกแบบว่าเกราะหนังเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับ rate กับ defense ของเขาด้วยนะ ฉะนั้นมันไม่ตายตัวหรอก แต่แค่ให้รู้เรื่อง rate ไว้ก็พอแล้วนะครับสำหรับข้อมูลเรื่อง rate ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แต่ถ้าผมได้ข้อมูลอะไรที่มากกว่านี้และอธิบายให้ดีกว่านี้ เดี๋ยวผมจะมาทำใหม่ให้อีกรอบนึงให้เข้าใจมากกว่าเดิมนะครับสำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ